สวัสดีชาวราศีมีนลัคนามีนครับหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 14 มีนาคมครับถึง 12 เมษายนครับคลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงชะตาของชาวราศีมีนครับลัคนามีน ประจำช่วงเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช 2566 ครับเดือนพฤษภานี้ชาวราศีมีนจะมีดวงชะตาเป็นเช่นไรเรามาดูกันครับ ขอเปิดให้ครบ 10 เรือนชะตาก่อนนะครับ สำหรับชาวราศีมีนลัคนามีนนะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้เท่าที่มองเห็นจากภาพรวมนะครับ เท่าที่มองเห็นคร่าวๆตอนนี้อยู่นะ ตัวคุณเองนะครับชาวราศีมีนหลายๆท่านหลายๆคนนะครับมีโอกาสใหม่ในเรื่องการงานเข้ามาบางทีบางท่านนะครับอาจจะเป็นเรื่องของการที่ได้ หลายๆคนนะได้ย้ายนะครับหลายๆคนได้ย้ายหรือว่าได้มีเขาเรียกว่าตำแหน่งหน้าที่ที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจมากขึ้นเพราะอะไรครับเพราะว่า หนึ่งไม้เท้าครับขึ้นในตำแหน่งตัวตนของคุณคุณทุ่มเทมากเพื่อให้ได้การ เลื่อนตำแหน่งปรับตำแหน่งหรือว่าความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานครั้งนี้รวมถึงทั้งการย้ายไปขึ้นตำแหน่งนะครับหรือว่าการเริ่มต้นกิจการใหม่ด้วยนะครับสำหรับบางท่านบางคนนะครับที่ผมพูดอย่างนี้ได้เพราะอะไรเพราะว่าในตำแหน่งของเรือนการงานครับ9เหรียญขึ้นมาตรงนี้9เหรียญเนี่ยมันเป็นเรื่องของถ้าเกิดว่าคุณทำกิจการนะครับคุณจะทำเกี่ยวข้องกับกิจการที่อาจจะมีลูกน้องนะครับหรือว่าถ้าคุณทำกิจการด้วยตัวคนเดียวมันอาจจะเป็นกิจการที่เกี่ยวข้องกับการบริหารร้านขนาดเล็กนะครับการทำสวนต้นไม้หรือว่าการทำการเกษตรนะครับก็เรียกว่าเป็นไปได้นะครับเราต้องเกี่ยวข้องกับพื้นที่แน่ๆนะครับต้องมีการทำอะไรสักอย่างที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่หรือใช้สถานที่อย่างแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคุณจะเปิดกิจการของตัวเองนะครับ แล้วก็ ที่พูดอย่างนี้เพราะอะไรอีกเพราะว่าเดทครับขึ้นในตำแหน่งของพันธุนะครับ หลายคนมีโอกาส ย้ายที่ทำงานนะครับหรือถ้าไม่ได้ย้ายที่ทำงานเนี่ยหลายคนก็มีโอกาสที่จะ ย้ายนะครับแผนกนะครับหรือว่าจำเป็นจะต้อง ออกจากงานเลยนะบางท่านนะตัดสินใจออกจากงานนะครับเพื่อที่จะไปเริ่มอาชีพใหม่หรือเริ่มต้นตั้งตัวใหม่นะครับในเส้นทางที่ตัวเองเลือกนะครับ สิ่งนี้เนี่ย มันมา เป็นสัญญาณนะครับร่วมกันนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอึดอัดจนทนไม่ได้ หรือคุณไม่อยากจะทนอีกต่อไป The Moon ครับขึ้นตรงตำแหน่งปุตตะถ้าเกิดว่าคุณทำงานในองค์กรอยู่นะครับหรืออยู่ในลักษณะของการที่ร่วมหุ้นส่วนนะครับร่วมทุนนะครับมีคนที่ทำงานร่วมกันกับคุณนะครับลูกน้องผู้บังคับบัญชาหรือบางทีอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณก็ได้นะ ให้ร้ายคุณตลอดเวลา พูดจาแบบ เรียกว่ายังไงอะเปลี่ยนคุณจากคนถูกให้คนเป็นคนผิดหรือบางทีเปลี่ยนเขาจากคนผิดให้เขาเป็นคนถูกได้ มีอำนาจอิทธิพลต่อคนที่ รายล้อมนะครับในสำนักงานที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดต่อตัวคุณได้ง่ายนะครับมันก็เป็นเรื่องนะครับที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดนะครับแต่สำหรับบางคนที่ยังต้องทำงานอยู่ในที่เดิมสถานที่เดิมนะครับมันจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นตรงนี้นั่นหมายความว่า ตัวคุณเองนะครับคุณอาจจะตัดวงจรนะครับที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่สบายใจเนี่ย มาอยู่ในโซนเล็กๆของตัวเองที่ผมพูดแบบนี้เพราะอะไรเพราะมันมีเรื่องอริรบกวนจิตใจครับ เป็นมหาดเล็กไม้เท้านะครับมหาดเล็กไม้เท้าเป็นคนที่เขาจะรับผิดชอบงานของตัวเองแค่เฉพาะที่เขาจะต้องทำเขาไม่ชอบทำงานร่วมกับใครเขาชอบทำงานเดี่ยวแบบโซโล่นะครับโดยมากนะครับเพราะฉะนั้น หลายๆคนถ้า โอกาสหรือช่องทางมันยังไม่ใช่ คุณอาจจะตัดวงจรนะครับของเพื่อนร่วมงานออกไปนะครับคนในที่ทำงานออกไปนะครับมาเป็นวงจรของการที่อยู่ในมุมเล็กๆของตัวเองทำงาน โดยที่ไม่สนใจใคร บางคนอาจจะเรียกว่าแทบจะใส่ in-ear นะครับหูฟังทำงานเลยนะ ไม่อยากไปฟังคำพูด เขาเรียกว่ายังไงที่มันแบบเสียดแทงจิตใจหรือกระทบกระทั่งจากใครที่อยู่ในออฟฟิศเดียวกันหรือว่าอยู่ใน partition ใกล้เคียงนะครับคราวนี้ ในส่วนของการเงินนะครับการเงินเนี่ยเดือนนี้ชาวราศีมีนจะค่อนข้างนิ่งนิดนึง ที่บอกว่าค่อนข้างนิ่งมันเป็นเพราะว่า ตัวคุณเองครับในช่วงเดือนนี้ครับมันมีเรื่องที่ นอกจากคุณจะพยายามเป็นตัวของตัวเองให้ได้มากที่สุดโดยไม่ต้องไปสนใจใครแล้วนะครับ บางคนครับที่ตัดสินใจนะครับตั้งออกมาตั้งกิจการใหม่นะครับคุณจำเป็นต้องเซฟเงินอย่างเต็มที่ถามว่าฤาษีใช้เงินไหม ในความเป็นจริงครับฤาษีก็เป็นนักบวชฤาษีก็แทบไม่ใช้เงินแทบไม่ใช้ทรัพย์สินอะไรแต่ในโลกของความเป็นมนุษย์นะครับ Hermit ตรงนี้นั่นหมายความว่าคุณพยายามใช้ทรัพยากรเดิมหรือทรัพยากรที่คุณมีอยู่รอบตัวให้คุ้มค่าที่สุดนะครับโดยที่ไม่สิ้นเปลืองนั่นเองนะครับ คราวนี้ นอกจากมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นหรืออาจจะเป็นแบบนี้แล้วนะครับ นั่นหมายความว่า ตัวคุณเองนะครับ คุณก็ยังรอคอยความหวังเพราะว่า Hermit เนี่ยเป็น ถ้ามองกันในไพ่สำรับหลัก Hermit เป็นการรอคอยความหวังอย่างหนึ่งหรือการ อธิษฐานด้วยแรงปรารถนาอย่างหนึ่งนะครับซึ่งคุณก็ต้องหวังแหละว่าจะให้เกิดสิ่งดีๆขึ้นเพียงแต่ว่าสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นนะเดือนนี้นะครับ อัศวินดาบสำรับนี้มันจะเป็นการที่ต้องต่อสู้กับ เขาเรียกว่าเห็นไหมปากเดียวปากกา ซึ่งมันจะคล้องกันตรงนี้เลย นะครับมันจะคล้องกันตรงนี้เลยนะตำแหน่งนี้นะครับคุณต้องต่อสู้กับพวกปากเดียวปากกานะครับต้องเอาตัวรอดจากพวกที่พยายามให้ร้ายคุณนะครับ แต่คุณจะทำได้ คุณจะทำได้ตรงนี้นะครับมหาดเล็กถือถ้วยออกมาตรงนี้มหาดเล็กถือถ้วยคือเด็กที่มีเซนส์มีสื่อสัมผัสมีญาณวิเศษ คุณอาจจะพึ่งใครสักคนครับที่เขา มีวิจารณญาณนะครับหรือว่ามีความสามารถนะครับที่จะทำให้คุณช่วยหาทางออกให้คุณได้หรือถ้าไม่อย่างนั้นครับถ้าคุณไม่รู้จะพึ่งใครไม่นึกถึงใครใดๆทั้งสิ้นนะครับ ให้คุณเองนะครับพยายามสวดมนต์นะครับพยายามอยู่ในลักษณะของการ ทำจิตใจให้มันสงบให้มันสื่อกับ ภายในตัวเองภายในตัวเองในที่นี้ผมก็ไม่อยากจะพูดให้มันลึกเกินไปแต่ภายในตัวเองผมเชื่อว่าคนทุกคนครับมีเทวดาประจำตัวมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเองนะครับคุณอาจจะ ขอความสงบตรงนี้นะครับหรือว่าคุณอาจจะ ใช้ตรงนี้เนี่ยเป็นการที่ว่าสื่อเพื่อให้คุณเองเนี่ย ได้พบ ทางสว่างหรือทางออกหรือว่าคุณไม่ต้องแบบไปใส่ใจกับปัญหากับอีกทางหนึ่งที่มันจะเป็นไปได้ครับคือตัวคุณเองนะครับอาจจะ นอกจากสวดมนต์นะครับ ภาวนานะครับปฏิบัติให้ได้ด้วยตัวเองแล้วนะครับ เชื่อเหลือเกินว่า หลายๆคนนะครับที่พยายามปฏิบัตินะครับเพื่อให้เรื่องราวที่แบบถูกให้ร้ายถูกเพ่งเล็งเนี่ยมันหายคลายไปเนี่ย มันจะเกิดเรื่องราวที่ดีขึ้น ซึ่งแน่นอนครับ ผมไม่ได้ อะไรนะ ขยายให้นะครับชาวราศีมีนนะเห็นแล้ว เข้าใจว่าหลายๆท่านราศีมีนอึดอัดพอสมควรเลยกับการที่แบบต้องเจอสภาพแวดล้อมที่แบบ เหมือนกับว่าทำอย่างกับคุณไม่มีหัวจิตหัวใจเนาะ10ถ้วยตรงนี้ครับไม่ว่าคุณจะพึ่งใคร หรือว่าหาคำปรึกษาจากใครสักคนที่มีความรู้เกี่ยวกับทางด้านจิตวิญญาณ หรือทางด้านของ เรื่องของโลกภายในนะครับ หากคุณสวดมนต์เองนะครับได้ผลเช่นเดียวกันนะครับ คุณจะได้พบความสงบนะครับเรื่องราวต่างๆที่มีคนพยายามทำร้ายคุณนะครับ มันจะถูกกระเทาะและเปิดออกความจริงจะถูกเปิดเผยที่ผมพูดแบบนี้เพราะอะไรครับ The World ขึ้นตรงนี้ครับ The World ขึ้นตำแหน่งของ สหัชชะนะครับเพื่อนฝูงแวดล้อมคนสนิทหรือคนที่เขาเข้าใจคุณคนที่เขาเห็นว่าคุณเป็นคนยังไงมาตลอดนะครับ เขาจะออกมานะครับปกป้องคุณออกมาให้เขาเรียกว่าแรงผลักดันแรงสนับสนุนคุณนะครับให้คุณรอดพ้นจากปากเหี่ยวปากกาครั้งนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของสุขภาพนะครับ นอกจากที่เขาจะออกมาสนับสนุนคุณนะ หรือออกมาหาวิธีทางต่างๆให้คุณนะครับ บางทีคุณอาจจะได้มีเวลาในการเดินทางท่องเที่ยวอาจจะได้ไปทำบุญสร้างกุศลเพื่อหนุนดวงตัวเองด้วยนะชาวราศีมีนนะครับถ้าทำแบบนี้ได้ก็หรือว่ามีโอกาสทำแบบนี้ได้ก็จะถือว่าเป็นเรื่องดีเลยนะครับ คราวนี้ ในส่วนของปัตตานีคู่ครองก่อน7ถ้วยนะครับ หลายหลายคนเนี่ย ในช่วงเวลาที่ผ่านมาหรืออาจจะในช่วงเดือนเมษายนนี้ก็ได้คุณอาจจะเกิดภาวะความเครียดตรงนี้สะสมมาจากเดือนเมษายนนี้แล้วก่อนจะมาเป็นภาวะที่แบบตึงมากในเดือนพฤษภาเนี่ย หลายคนเครียดมากอยู่คนเดียวปลีกวิเวก ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีคนคุยหรือคนรักคู่ครองแล้วบางคนแบบปลีกวิเวกมากๆบางทีคุณคิดครับคุณฟุ้งซ่านไปหมดเพราะว่าบางคนอาจจะไม่ได้เจอหน้ากันกับคนรักนะครับบางคนที่ยังไม่ได้แต่งงานอยู่ด้วยกันหรือว่าอยู่คนละสถานที่อาจจะคิดฟุ้งซ่านไปหมดนะครับตรงนี้อยากให้ชาวราศีมีน พยายามอย่าไป จับจดคิดเยอะ เดี๋ยวเราจะไปแยกกันนะครับไปแยกเรื่องความรักตรงนี้ออกไปในคลิปทำนายความรักนะครับที่จะต้องทำตามออกมาเนาะแต่ว่าตอนนี้ดูให้คร่าวๆไปก่อนนะครับสำหรับคนที่มีคนรักคู่ครอง บางคนครับไม่เจอหน้าคนรักไม่เจอหน้าคู่ครองคุณคิดว่าเขาแอบ คุยกับใครหรือเปล่านะครับบางทีทำไมเขาเงียบหายไปคุณเงียบเขาก็เงียบนะครับ พยายามนะครับคิดให้เป็นพลังงานบวกก่อนนะถึงแม้จะมี9ถ้วยขึ้นมาตรงนี้นะครับพยายามคิดให้เป็นพลังงานบวกก่อนเพราะว่าตราบใดที่คุณยังคงรักษาพลังงานบวกของตัวคุณไว้ได้นะครับเรื่องร้ายๆหรือเรื่องที่มันไม่โอเคที่มันอาจจะเกิดขึ้นเนี่ย มันจะได้ไม่ต้องไปสะสมพลังงานผลักดันกันให้เกิดขึ้นนะครับ คราวนี้ ในส่วนของ สุขภาพครับเดวิลขึ้นมาตรงนี้ ตัวคุณเองคุณจะรู้สึกว่าคุณต้องกดดันจาก การถูกเพ่งเล็งนะครับหรือว่าการถูกกลั่นแกล้งเหมือนมีใครมาทิ่มแทงคุณเอาไฟลนก้นทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องคนที่แบบ ไม่หวังดีต่อตัวคุณนะครับมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า คุณนอนเท่าไหร่ก็ไม่พอพักผ่อนเท่าไหร่ก็ไม่ไหวนะครับก็เป็นเรื่องที่ เขาเรียกว่าไงทำให้มีความรู้สึกร้อนตัวร้อนใจอยู่ตลอดเวลา ถ้าเป็นไปได้นะครับสำหรับหลายๆท่านเนาะ ผมแนะนำว่า ถ้าเกิดว่าในอย่างที่บอกนะสุภะนะครับในเดือนนี้นะ เนี่ยในเรื่องของที่คุณจะต้องฝ่าฟันเนี่ยปากเกี่ยวปากกาเนี่ย ถ้าคุณสามารถสวดมนต์ได้นะครับหรือว่าทำสมาธิด้วยตัวเองได้นะครับ มันก็จะทำให้สภาวะความตึงเครียดในเรื่องของสุขภาพตรงนี้ลดลงได้เยอะเลยนะครับ แต่ ขออนุญาตพูดในอีกทางหนึ่งเดวิลครับหากเรามองกันในเรื่องของ การที่จะถูกล่อลวงนะครับ หากคุณต้องเดินทางไปในที่ที่ไม่คุ้นเคย หากชาวราศีมีนต้องเดินทางไปกับคนที่ไม่น่าไว้วางใจ พยายามหลีกเลี่ยงนะครับคุณมีโอกาสที่จะ เกิดเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นผมใช้คำนี้ก็แล้วกันเนาะถ้าคุณไปในที่ที่ไม่คุ้นเคยหรือไปกับคนที่ไม่สามารถไว้วางใจได้ พยายามหลีกเลี่ยงครับพยายามหลีกเลี่ยงการเดินทางนั้นแต่ถ้าหากว่า มัน ไม่สามารถหลีกเลี่ยงการเดินทางได้จริงๆนะครับหรือว่าไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงสถานการณ์นั้น ได้จริงๆนะครับ ก็แนะนำว่า พยายามอยู่ในที่โล่ง พยายามอยู่ในที่ที่ไม่ทึบอับลับตาคนนะครับเพื่อความปลอดภัยของสวัสดิภาพของตัวคุณนะครับ หากเป็น อยู่ในสถานที่ส่วนบุคคลหรือว่า อยู่ในยานพาหนะพยายามมองหาทางหนีทีไล่หรืออยู่ใกล้ทางออกให้มากที่สุดนะครับเพื่อสวัสดิภาพและความปลอดภัยของชาวราศีมีนเองนะครับ แต่ นะครับในเรื่องนี้นะครับ ขออนุญาตพูดอาจจะ18บวกนิดนึง สำหรับท่านที่ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าเป็นบางท่านที่ ผมใช้คำว่ามีโอกาสได้อยู่กับคนรักนะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะครับก็ ให้ระวังครับ ในเรื่องของการที่มีความสัมพันธ์กันนะครับก็ ถ้าเกิดว่าบางคน ไม่ได้ห่างจากแฟนมากหรือมีโอกาสที่จะอยู่กับคนรักนะครับก็ พยายามให้คนรักทนุถนอมคุณนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าไม่ทนุถนอมกันอาจจะมีปัญหานะครับเจ็บเกี่ยวกับ บริเวณที่ อวัยวะเพศได้นะครับก็ให้ทนุถนอมกันนิดนึงนะครับสำหรับเดือนนี้นะในเรื่องสุขภาพของชาวราศีมีนและลัคนามีนนะครับ สำหรับชาวราศีมีนและลัคนามีนท่านใดที่เพิ่งผ่านมาพบผมเป็นครั้งแรกนะครับ ผมฝากกดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับท่านใดกดติดตามแล้วผมฝากกดไลค์หรือกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวด้วยการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกัน มีคำถามที่อยากรู้ ถามกันเป็นการส่วนตัว ผมให้ Line ID นะครับเพื่อใช้ติดต่อในการดูดวงส่วนตัวเป็น Line Official Account นะครับอยู่ในช่องคำบรรยายหรืออยู่บริเวณมุมจอในช่วงเวลานี้นะครับ แล้วก็รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวนะครับผมให้รายละเอียดเกี่ยวกับค่าครูหรือการให้บริการไว้ ในด้านช่องคำบรรยายนะฮะเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหมดนะครับให้ไว้อย่างค่อนข้างละเอียดเลยทีเดียวแหละสามารถทักมาถามกันเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็ สำหรับคลิปนี้นะครับของชาวราศีมีนลัคนามีนนะครับอยากจะบอกชาวราศีมีนลัคนามีนว่า ท่านใดอยู่ในสภาวะอึดอัดท่านใดต้องผจญกับเพื่อนร่วมงานหรือสภาวะแวดล้อมการทำงานที่มัน ไม่โอเคนะครับมันแย่มันมีคนที่ต้องการทำร้ายให้ร้ายคุณตลอดเวลานะครับ ฝากไว้นิดนึงว่า มันมีเนี่ยครับ9เหรียญเนาะ พยายามยึดมั่นในความดีของตัวเองนะครับแล้วคุณจะคุมสถานการณ์ได้อยู่นะ พยายามนะครับทำสมาธิเจริญสตินะครับ แล้วคุณจะมีพลัง นะครับจะมิตรแวดล้อมช่วยเหลือให้คุณผ่านสถานการณ์นั้นไปได้จากผู้ที่เห็นความจริงอันถ่องแท้ นะครับความจริงนะครับเป็นสิ่งไม่ตายความจริงจะปรากฏ ถ้าหากคุณถูกรังแกนะครับแล้วก็ในเรื่องของเดทเนี่ยบางคนไม่ไหวแล้วเนาะบางคนก็แบบ อยากจบนะครับไม่อยากทำงานแล้วอยากจะ เปลี่ยนไปทำอย่างอื่นนะครับถ้าเกิดว่ามันไม่ไหวจริงๆนะครับสำหรับเดทนะผมขอขยายให้ก่อนนะชาวราศีมีนนะEmperor ครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณถูกรังแก มากเกินไปคุณสามารถคนที่ให้คนขอความช่วยเหลือ จากคนที่เขา สูงกว่า หรือเป็นหัวหน้าที่แบบ มากกว่า อยู่ในระดับที่สูงกว่ามากกว่าคนที่รังแกคุณได้นะครับดูแล้วน่าจะเป็นผู้ชายอายุ 45 ปีขึ้นไป 40-45 ปีขึ้นไปนะครับคนคนนี้จะ มองคุณ และสภาพแวดล้อมนะครับตามความเป็นจริงนะครับผิดว่าตามผิดว่าถูกว่าตามถูกนะครับน่าจะทำให้สถานการณ์ต่างๆคลี่คลายได้รวมถึงทั้งเพื่อนฝูงนะครับมหามิตรของคุณนะครับก็จะช่วยได้ให้คุณพ้นทางออกให้คุณได้เจอ กับการแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้นะครับก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีมีนลัคนามีนก่อนจะไปจากคลิปนี้นะครับ ลาภผลของชาวราศีมีนครับจะมาจากทางไหนลาภะครับ Lover ครับ สำหรับท่านที่มีคนรักนะครับหรือมีแฟนมีคนคุยอยู่นะครับ คนแฟนคนรักหรือคนคุยของคุณนะครับ ถ้าไม่ได้นับเป็นตัวเงินเป็นโชคลาภแบบลาภลอยเขาจะเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจขึ้นได้หรือจะเป็นที่พักใจคุณได้นะครับทำให้คุณรู้สึกคลายใจสบายใจมากขึ้นแต่หากมองกันในลาภะลาภผลลาภลอยนะครับ ให้คุณดู ตัวเลขหรือสิ่งใดก็ตามครับที่เกี่ยวข้องกับคนรักของคุณ หรือคนคุยของคุณนะครับเอามามองว่า เลขไหนที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับตัวเขามากที่สุด ลองมาเสี่ยงดวงครับลองมาลุ้นดูครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณมีโอกาสนะครับอย่างบางคนเป็นคนโสดเนาะไม่ได้คบใครไม่ได้คุยกับใครนะครับ ถ้ามีโอกาสเจองานแต่งหรือไปงานแต่งที่ไหนแล้วอยู่ดีๆก็มีคนพกสลากมาขายนะครับก็ลองไปเสี่ยงดูครับจากงานแต่งคุณอาจจะโชคดีก็ได้นะครับชาวราศีมีนนะครับสำหรับคลิปนี้ของชาวราศีมีนและลัคนามีนต้องขอลาไปก่อนขอให้ทุกคนมีวันที่ดีขอให้ทุกคนได้พบแต่สิ่งที่ดีสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ